อะไร คือสุคติของเทวดาเทวดามันก็ดีแล้วนะ อ่า พุทธเจ้าตรัสว่ายังไง การได้มาเกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา เทวดาปรารถนาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ นี่คือสุคติของเขาไอ้มนุษย์เนี่ยอยากไปเกิดเป็นเทวดา มันกลับกันเห็นไหมมันไม่พอใจในสภาพที่ตนเองเป็นอยู่ นะ แสดงว่าเทวดาก็ต้องมีความทุกข์ของเทวดาเช่นกัน นะ ข้อที่สองสาวกถามว่าอะไรคือส่วนแห่งการได้ลาภ พระศาสดาบอกว่า เขาจะปรารถนาว่าขอให้เขาเนี่ยได้มีศรัทธาในคำสอนของตถาคตอันประกาศไว้ดีแล้ว นี่คือส่วนแห่งการได้ลาภ และข้อที่สาม คือเขาปรารถนาว่าให้ลาภที่เขาได้แล้วเนี่ยประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดี คืออย่าให้สมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกชักจูงศรัทธาเขาออกไปจากพระพุทธเจ้าได้